ถ้าแพ้นมแล้วจะเอาแคลเซียมจากไหนนะคะ นม หนึ่ง แก้ว สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะมีแคลเซียมทั้งหมดประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แต่สามารถดูดซึมได้เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นนม หนึ่ง แก้วเนี่ยอาจจะให้ค่าแคลเซียมแค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม แต่ในคนไทยค่ะ เราดูดซึมน้อยกว่านั้น หรือเรามีภาวะการแพ้นมวัว สังเกตไหมว่าทำไมเรากินนมแล้วท้องเสีย หรือบางคนท้องอืด บางคนท้องผูก หรือแม้กระทั่งสิวขึ้น เกิดการอักเสบต่างๆในร่างกาย เช่นปวดนู่นปวดนี่เป็นต้น นั่นคือสัญญาณหนึ่งของการแพ้นมวัว คือไม่สามารถย่อยนมวัวได้ รวมถึงไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมกับอีกแค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมก็ยังดูดซึมไม่ได้เลย ที่สำคัญนมวัวเนี่ยสามารถทำให้เกิดการแพ้หรือว่าการอักเสบเล็กๆ micro inflammation ในเยื่อบุลำไส้ได้ ทำให้ยิ่งขัดขวางการดูดซึมสารอาหารอื่นๆ ที่อาจจะมีทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินอื่นๆ อีกด้วยค่ะ หลักฐานก็คือสังเกตไหมล่ะ คนไทยกินนมก็เยอะ เดี๋ยวชานม เดี๋ยวกาแฟนม วันๆเรากินนมเยอะมากเลยนะ มีทั้งนมจากไอศครีม นมจากคุกกี้โยเกิร์ต ทำไมยังเกิดภาวะกระดูกพรุนหรือกระดูกเสื่อมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยย่อยนมวัวค่ะ วันนี้หมอมีคำตอบ ทางเลือกสำหรับคนแพ้นมวัว เราจะเอาแคลเซียมจากอันที่หนึ่งคือผักใบเขียว คะน้าต้องมา กวางตุ้งต้องมา ผักโขมก็ได้ ใครชอบกินห่อหมก อัดใบยอเข้าไปเลยจ้ะ ไอใบยอเขียวๆที่อยู่ข้างใต้ห่อหมก ใบตำลึง ใบชะพลู รวมถึงชะอม แคลเซียมจากผักใบเขียวแบบนี้มันจะมีปริมาณแคลเซียมสูง และสามารถดูดซึมได้ดีอีกด้วย อันดับที่สองคือปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เราสามารถเคี้ยวทั้งกระดูกได้ เช่นปลาชิงช้าง ปลาซิว ปลาสร้อยอะไรพวกนี้เล็กๆ บางคนกินกับข้าวต้ม ปลาพวกนี้จะมีแคลเซียมฟอสเฟตค่ะ ซึ่งทั้งแคลเซียมและทั้งฟอสฟอรัสเองเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักเลยนะในกระดูก เพราะกระดูกเราไม่ได้มีแค่แคลเซียมนะคะ ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายถึง เจ็ดสิบสอง ชนิด อันดับที่สามนะคะ เช่นถั่วเมล็ดแห้งหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากถั่วเต้าหู้ งาดำ เต้าหู้แข็งหนึ่งก้อนนะคะ มีแคลเซียม สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม อันดับสี่นะคะ ของโปรดหมอเลยคือกะปิในกุ้งแห้งหรือว่าในกะปิที่มันมีกุ้งเล็กกุ้งเคยเนี่ยมันมีแคลเซียมสูงมาก แต่การกินน้ำพริกกะปิบ่อยๆเนี่ยก็ต้องระวังปริมาณโซเดียมอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็พยายามปรุงน้อยก็แล้วกัน คนไทยมีสถิติการขาดแคลเซียมสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พบได้ตั้งแต่วัยทำงานคือวัย สามสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ยเกิดภาวะการขาดแคลเซียมแล้ว ดังนั้นควรบริโภคอาหารให้หลากหลาย กินผักใบเขียวเป็นประจำ งาดำ เต้าหู้พวกเนี้ยค่ะ อีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่สะดวกมากๆสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ แล้วก็ทานอาหารซ้ำซากจำเจ นั่นคือการทานแคลเซียมเสริม แต่คุณต้องทานให้ถูกฟอร์ม แคลเซียมที่ถูกต้องเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมเข้าสู่เซลล์กระดูกได้จริง ต้องใช้แคลเซียม L-threonate นะคะ มีค่าการดูดซึมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกค้าง ร่วมกับการทานวิตามิน ดี เอ็ม เค เพื่อป้องกันแคลเซียมที่เราเสริมเนี่ยไปเกาะผิดที่ เช่นเกาะหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าไปสะสมเป็นนิ่วในไตอีกด้วยนะคะ ดังนั้นการแพ้นมวัวไม่ใช่ข้ออ้างที่จะละเลยการดูแลกระดูกนะคะ คุณเพียงเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมทั้งหมด และเสริมแคลเซียมที่ถูกฟอร์มจากแหล่งอาหาร หรือการเลือกอาหารเสริมให้ถูกต้องค่ะ
ลองพลิกฉลากดูนะคะ หากแคลเซียมที่ทานอยู่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตอันนี้ไม่ควรทาน เนื่องจากมีค่าการดูดซึมต่ำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
จึงทำให้มีแคลเซียมตกค้าง คุณก็เลยท้องอืดและท้องผูกค่ะ
และหากไม่มีวิตามิน ดี เอ็ม เค ทานร่วมกับแคลเซียมเนี่ย แคลเซียมอาจจะตกค้างและเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจและนิ่วในไตได้ค่ะ triplecal แคลเซียมที่ถูกต้องมีแคลเซียม L-threonate ซึ่งมีค่าการดูดซึมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสริมด้วยวิตามิน ดี เอ็ม เค ตัวพาแคลเซียมเข้าลึกถึงเซลล์กระดูกได้จริง ดูแลกระดูกและข้อแบบองค์รวมด้วยสารสกัดจัดเต็มบำรุงข้อเข่าข้อต่างๆและหมอนรองกระดูก สูตรผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐาน จี เอ็ม พี สหรัฐอเมริกา ยู เอส เอฟ ดี เอ
เริ่มดูแลกระดูกของคุณก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยค่ะ